สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่กับช่อง Boy Story นะครับวันนี้เลิกงานแล้วผมจะมานั่งตกปลาหน้าบ้านนะครับ จะลองตีเป็นหัวจิกดูนะครับ คันหนึ่งนะฮะ แล้วก็เป็นเกี่ยวกุ้ง กุ้งก้ามกรามตัวเล็กคันหนึ่งนะครับแล้วมีเหยื่อกุ้งก้ามกรามมาตัวนึงนะตัวประมาณนิ้วนึงนะครับนี่ตัวแค่นี้นะ โอเค เบ็ดแค่2คันนะครับ กับเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงดูนะครับว่าจะได้ แล้วว่าจะมีตัวให้ลุ้นหรือเปล่านะ คลิปนี้อาจเป็นคลิปสั้นๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี่ครับ กุ้ง ก้ามกรามตัวประมาณนี้นะฮะ วันนี้ก็จะใช้เป็นเบ็ด แบบนี้นะครับผูกควายแบบนี้เลยสำหรับตกพวกปลากดนะครับ ที่นี่ก็จะมีปลากดปลาสตือนะครับ มาเยอะแยะมากมายเลย เกี่ยวแบบมาตรฐานเลยครับ เกี่ยวตรงห่างเอาครับนี่เกี่ยวอย่างนี้เลย เพื่อให้เขาได้ไปดิ้นในน้ำได้นะครับ เวลาปลากินจะได้ไม่ระแวง แล้วผมจะเซฟไว้อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลย โอเคเดี๋ยวไปดูกันครับ จะตีหลุมเดิมนะครับ หลุมตรงนั้นนะปลามันชอบขึ้นนะครับ ครับ ก็ <coughs> ตีกุ้งก็ตีสายหย่อนๆนะ เวลาปลากินจะได้ไม่ระแวงนะครับ ขอสตือกลับบ้านสักตัววันนี้ก็แจ๋วแล้ว ครับนะเดี๋ยววันนี้ใช้ UL นะครับคันเล็กๆนี้ลองมาตีพวก เหยื่อ หัวจิกปลายางดู ตัวข้างหน้านี่นะครับ จะมีพวกปลาตะเพียนแดง ต้องโดดสักตัวแหละครับ <laughs> ตะเพียนแดงนะ ตกสนุกสนุกครับผม โอเค แล้วผมยืนตรงนี้ดีกว่า ตั้งกล้องไว้นะครับ เหยื่อใช้วันนี้จะเป็นแบบนี้นะครับ หัวจิกปลายาง หัวจิกประมาณ7 กรัมนะครับ แล้วก็ปลายางทรงลูกอ่อน กอยกกอยกนะครับ ระแวงระแวง เหยื่อนี้ดีกว่า เหยื่อสดดีกว่า มัน อันนี้มันเยอะครับ สวะ มันตีแล้วมันก็ติดสวะ ติดสวะ ลุ้นกุ้งฝอย เอ้ย กุ้งตัวเล็กดีกว่า น่าจะมีลุ้นกว่าเยอะเลย นั่งรอกันตรงนี้ไปเลย อะไรไม่รู้ ผมบอกแล้วหน้าน้ำปลามาเข้าใหม่ ไอ้กาย ตื้อ นี่ ได้คลิปแล้ว ผมบอกแล้วว่าต้องโดน ไม่ใช่แล้วครับหน้าน้ำมันน้ำหน้าใหม่ครับ ใหญ่มาก กุ้งตัวเดียว สุดยอด น่าจะประมาณ3 โลครับตัวนี้ ใหญ่มาก สุดยอดมากครับไม่ผิดหวังที่รอผมเห็นแล้วสายมันตึง วัดสวนเลย เอาไงดี <laughs> ทำอะไรไม่ถูกเลย ตัวใหญ่มากเลยอะประมาณ3 โล นี่ทุกคน โคตรใหญ่ ตัวใหญ่มากเลยผมตัวแรกของผมเลย ตอนนั้นนี่ผมก็เคยโดนนะแต่มันแบบมันหลุดอะแต่รอบนี้แบบว่าเบ็ด2 ตัวอยู่แน่นอนนะฮะสูตรนี้ลองมาใช้ได้นะฮะ โคตรใหญ่ ใหญ่มาก นี่ ประมาณ3 โลอะ3 โลกว่า อะไรนะตัวผมโหใหญ่มากดูมือผม ตัวมัน <laughs> สุดยอด ตู้ผม60 นิ้วนะครับตัวนี้ ตู้60นะครับตัวก็ยาวเกือบตู้แล้วอ่ะ สุดยอด ไว้ตามใหม่คลิปหน้าครับกับ Boy Story ครับมีคลิปเด็ดๆมาลงให้ทุกอาทิตย์นะครับผมช่วงนี้จะขยันทำคลิปหน่อยนะฮะ ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ ใหญ่มาก